สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Marvel Spider-Man กันอีกครั้งอีกแล้วนะฮะไปวันนี้ผมจะพาไปสู้กับ Taskmaster กันแล้วกันนะฮะนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พูดอะไรเนี่ย เจมสันมาถึงก็พูดเลยนะ
I'm hearing a lot of praise for Spider-Man lately.
ก็คือการที่เราจะได้ไปสู้กับ Taskmaster ได้เนี่ย คือเราต้องเล่นในพวกนี้นะครับไปเรื่อยๆ เอ่อ เป็นพวก challenge นี่ครับ เป็นพวก challenge ก็คือจุดพวกนี้มันจะเป็นตามเนื้อเรื่องนะ มันจะ Taskmaster มันจะเป็นคนวางเอาไว้นะครับ แล้วก็มีภารกิจให้ทำเอ่อ ประมาณว่า อ่า ให้เก็บโดรนเอ่อ ให้สู้กับเราละ เอ้ย ให้ ให้ไม่ใช่ ให้ ไอ้นี่ ให้เอา bomb ที่ Taskmaster วางไว้เนี่ย ไปไอ้นี่ทิ้งนะครับ ไปทิ้งเพื่อที่จะไม่ให้มันระเบิดนะครับ แล้วก็มี stealth นะฮะ stealth อะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนี้มีอยู่ สามสี่ อย่างนะครับ แล้วก็ทำให้ทั่วเมืองมีสู้ด้วยนี่ นี่ไง Combat Challenge นะครับ ก็คือเอาง่ายๆคือ Taskmaster นะฮะ มันจะพยายามเลียนแบบ เอ่อ เอ่อ นั่นแหละ Taskmaster มีความสามารถเลียนแบบท่าทางนะครับ มันจะ มันจะจับท่าทางเราการต่อสู้ของเรานั่นเองนะฮะ ก็มันก็จะให้ทำพวกนี้ แล้วมันก็ จะโผล่มาตอนไหนก็ไม่รู้นะ
And I'm not saying it's entirely unwarranted. He did listen to me after all, and did
อันนี้ ไม่รู้มันจะโผล่มาตอนไหนเหมือนกันนะ ครับก็เดี๋ยวถ้ามันโผล่มาผมก็จะตัดฉากนั้นมาให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งทำไปเรื่อยๆแหละฮะ ถ้าถ้าผมมานั่งทำให้ดู เอ่อ ให้ทุกคนดูมันจะเสียเวลานะครับ แล้วก็ช้านิดนึงนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยแล้วกันเนี่ยผมเริ่มอันนี้แล้วกัน ใกล้ๆ โอเค ถ้าเจอ Taskmaster แล้วเดี๋ยวผม
right thing in the end.
ตัดไปทุกคนดูนะครับ เฮ้ย มาแล้วปะเนี่ย อยู่ดีๆ ผมก็โดนมัด ผมว่าน่าจะใช่ว่ะ มันจะเจอกันสองรอบนะครับสำหรับ Taskmaster นะฮะ อันนี้ผมเล่นไปประมาณสี่ด่านนะ เล่นจับโดนจับอะไรไปเรื่อยนะครับ จนโดนมัดอย่างนี้ฮะ แสดงว่า Taskmaster มันมาจับเรา มันเริ่มรู้การเคลื่อนไหวของเราแล้วฮะ มันเลยอยากมาลองประลอง
You were on my neighbor's porch for Halloween.
นี่มาแล้ ว อ้าวแล้ว <laughs> ฉากโหลดไม่ทัน ไหนมาดูดิว่าเรียนรู้ได้ขนาดไหนวะ เรียนรู้ได้ขนาด เรียนรู้ โอ้โห แล้วมีคนอยู่ตรงนี้ หลบได้ เรียนรู้ได้สักขนาดไหนกัน Taskmaster เห็นท่าทางกูไม่ใช่ว่ามึงจะสู้กับกูได้ แต่มัน แต่มันแต่มันดูท่า
Impressed?
อุ้ย โอ้โห เล่นปืน เล่นปืน มันไม่ได้ปืนแล้วมันระเบิด เอาระเบิดมึงคืนไปเลย สวย หนึ่ง อุ้ย โอ้โห โอ้โห มัน Star Wars โอ้โห Star Wars Star Wars อีกแล้ว เอาระเบิดมึงกลับขึ้นไป ทำไมพื้นที่ตรงนี้มันแคบจังวะเนี่ยทำไมพื้นที่มันโคตรแคบ
Figure out that this is working.
หลบ ใช้ท่าไม้ตายมันจะมีผล โอ้โห มึงปัดได้หมด <laughs> โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มันแคบจังเลยตรงเนี้ย พี่ โดนดิ โดนย้ายเข้าหน้า โดนย้าย โดนย้ายเข้าหน้า โดนย้ายเข้าหน้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
Original.
เออ มันเมื่อกี้มันจะดึงอะไรวะ
Cover bands
อุ้ย อย่าเพิ่งดิ ขอไอก่อน I love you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  นะ Taskmaster ครับพี่ ยังไงอ่ะ ยังไงเอาจะวิ่งเข้ามาฟันดื้อๆอย่างนี้ไม่ดีนะพ่นใยใส่หน้าพ่นใยใส่หน้า เออหลบอีกหนึ่งที โอ้โห นี่แหละฮะ มาแค่นี้แหละฮะ รอบแรก
Still got tricks up
เอ้ยยังจะมาโทรมาหาเราอีกนะ
Guess I need more
ไอ้บ้าแพ้แล้วยังมันจะยังจะมาโทร มา
Here's all the data I need.
หาข้ออ้างใช่ ไหม
I beat you, you ran away.
หาข้อ อ้าง
Conclusion, you lose.
Not yet.
นายแพ้
You'll find other challenges around the city. Once I've seen what you can do,
อ่ามันบอกประมาณว่า
talk about round two.
I tried so hard to be likable.
ถึง รอบนี้มันจะแพ้ครับ
Why does everyone always want to fight me?
ถึง ถึงรอบนี้มันจะแพ้นะครับแต่ว่ามันบอกว่ายังมี challenge อยู่ในเมืองอีกหลายที่นี่ฮะนี่ไงเต็มเลย <laughs> สีเหลืองๆเนี่ยสีส้มๆเนี่ยนี่ครับเราก็ต้องไปทำนี่ครับแล้วมันก็จะจับท่าทางของเราจับการสู้ของเรานี่ครับดูท่าทางของเราว่าจะแก้ไปทางไหนนั่นเองแล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาอีกครั้งอะไรประมาณนั้นนะครับมันมาแค่สองครั้งนะครั้งนี้ก็เลยอีกครั้งสุดท้ายสู้กันแบบของจริงอันนี้แบบอันนี้สู้กันเล่นๆนะฮะอันนี้แบบสู้กันหยอกๆขำๆ <laughs> นะครับมาลองเชิงว่าวิธีกูเนี่ยได้ผลไหม Taskmaster เนี่ยมาลองว่าเออกูวางไอ้พวกนี้ไว้ให้มึงมาเล่นเนี่ยจะได้ผลไหมโอเคเดี๋ยวไปดู Taskmaster รอบสองกันครับว่าจะออกมาสู้กับเรายังไงนะครับผมโอเคตัดฉากไปเลยแล้วกันครับ
Construction job, any.
เดี๋ยวนะตรงนี้ผมจำได้ว่าเอ่อ Taskmaster มันดูเราอยู่ครับงั้นเดี๋ยวผมปล่อยไอ้นี่ไปก่อนแล้วกันอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอไปดู Taskmaster หน่อยมันอยู่ตรงนี้นี่ไงนี่ไงมึงกูขอถ่ายรูปมึงไว้หน่อยเถอะมึงเอ้ย <laughs> ยืน <laughs> มันมันยืนถือกล้องอยู่เนี่ยอันนี้ผมดูใน Easter egg มานะครับว่า Taskmaster มันคอยดูเราอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับอันนี้ไปไม่ถึงแล้วไปไม่สุดต้องเข้าไปใกล้กว่านี้แม่งหายตัวเลย โถ่เอ้ยบอทนี่หว่า <laughs> แม่งมาแอบดูเรานะครับมาแอบดูเราต่อสู้อ่ะโอเคครับตอนนี้ผมก็ทำภารกิจส้มหมดแล้วนะครับไอ้ภารกิจส้มๆเนี่ยคือไม่มีแล้วแต่ว่าทำไม Taskmaster ถึงไม่ออกมามันออกมาแน่นอนครับแค่เรานะฮะโหนใยไปเรื่อยๆมันก็จะมาเองนั่นเองนะฮะมากับผีแต่มาตอนไหนนี่ไม่รู้นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมนี่ไงกูโหกำลังจะบอกว่ากำลังจะ <laughs> เดี๋ยวตัดแม่งมาเลยกูตกใจหมดโอเค
If you know my moves,
ดูดิว่ามึงเรียนรู้อะไรจากกูมา
you know I'm gonna wreck.
บ้าง Taskmaster
Surprise me if you can.
ทั้งมึงเป็นแฟนคลับลูกูแล้วเนี่ยตอนตอนนี้ Taskmaster มึงรู้หรือเปล่ามึงคือแฟนกับตัวยงของกูเลยติดตามชีวิตกูเนี่ยอืมติดตามชีวิตแล้วสู้กูได้หรือเปล่ามาดูกันอีกทีมาโอ้ยโอ้โหมันมันโอ้ยโอ้โหเฮ้ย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 โอ้โหมันทำท่าเดียวกับเราเลย
When I
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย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 กูกูกูเชื่อกูเชื่อกูกูเชื่อกูเชื่อก็ได้ว่ามึงแอบดูกูมึงทำท่าเดียวกับกูได้อุ้ยอ่ะ เอาเดี๋ยวอุตส่าห์กำลังจะลงไปตาม ไม่ลงก็ได้วะ
Oh, no fair!
อืมเอาเหรอ ถีบตกตึกได้นะพี่แท็กอืมหลบ
Right leg.
หลบหลบมันทำท่าเดียวกับเรา
I noticed that my bomb.
เมื่อกี้ แหมถือว่า
You'll notice it again when I kick your face!
ตกใจอยู่ฮะ โอ้โหมามาดิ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 แต่มึงพ่นใยเหมือนกูไม่ได้นะ เพื่อน
Get your own move!
เอ้ยโอ้โหมึงนี่อย่างนี้ก็ได้ มึงสามารถที่จะโยนของเหมือนกูได้เหมือนกันเหรอ แหมไอ้ลอกเลียนแบบเอ้ย คิดเองซะบ้างนะมึงเนี่ยอืมหลบหลบรอบสองโอเคหนึ่งสองสาม
I don't know if you were paid to kill me or recruit me, but kinda suck at both.
ได้ทีละ สามทีเออ หนึ่งสองสามได้สี่ไม่ได้ว่ะ
You can do it right.
หลบอีกรอบแหมไม่พ่นยาใส่หน้ามันหน่อยเหรอลูก โอ้โหแม่งดาบ Star Wars ชัดๆเก็บได้ด้วยอย่าพึ่งหนึ่งสองสามขอสามทีนะเพื่อน
That's my best.
อืมพ่นใยแม่งมาโหแม่งเอ้ยเอา lightsaber ฟันหมดอืมหลบอีกรอบฮะ จะนี่แน่นี่แน่อืมโอ้โหมันยังไม่ได้ว่ะ มันต้องพ่นใยเข้าหน้ามันก่อนนะ ต้องให้มันโจมตีก่อนครับอ่าอย่างนี้สวยเอาแล้วกูเตะอะไรของกูอีกแล้วเนี่ยหนึ่ง สองสาม
Didn't see that coming, did you?
หลบอีกรอบเอาใหม่เอาใหม่ หลบอีกรอบโอ้โห หลบโอ๊ะ โอ๊ะโอ้ยทำท่าเดียวกู <laughs> ท่าเดิมเลย ท่านี้เป็นท่าตอน Spider-Man Phoenix เนี่ย
Cold, stealing my finishers!
มาเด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  มาเดมาเดโดนแล้วหนึ่งหนึ่งสองสาม หลบอีกรอบ
Time for a new approach.
หลบอีกรอบหลบรอบสอง มีอะไรโยนไหมเนี่ยไม่มีอะไรโยนเลยเหรอวะ หลบอืมหนึ่งสองล่วงล่วง <laughs> ตายเลย
School's out, Taskmaster.
แค่นี้เหรอ Taskmaster
Why are you stalking me?
An organization hired me to see if
อะไรวะ
recruiting.
I'd rather be Jonah Jameson's foot masseur than work for anyone who'd hire you.
เล่นตั้ง นาน
Your loss, they pay six figures. Guess some people just deserve to be poor.
โดนจับเลยฮะเอ้ยเฮ้ยเอ้ยโอ้โหมันไม่โดนจับง่ายๆว่ะ
Six figures?
โอ้โหจบเลย
Nah.
โอเคก็ประมาณนี้ฮะเรียบร้อยนี่ครับสำหรับ Taskmaster นี่ฮะมันไม่ได้โดนจับหรือว่าอะไรมันก็หนีไปได้เหมือนเดิมนั่นแหละมันก็ เดี๋ยวมันก็คงตามมาล้างแค้นเราอีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้เดี๋ยวต้องรอผู้พัฒนาครับว่ามี ดี แอล ซี Taskmaster มาอีกหรือเปล่านี่อันนี้นี่ครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเห็นดูคลิปสั้นๆไม่รู้คลิปสั้นหรือเปล่านะผมไม่ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมตัดตัดช่วงที่ผมไปเล่นพวกภารกิจเสริมหมดเลยนะครับผมตัดหมดเลยแล้วก็ให้เห็น Taskmaster อย่างเดียวไม่งั้นมันจะนานนะครับถ้าใครอยากดูผมเล่นพวก challenge อะไรอย่างนี้ก็ผมมีไลฟ์ไว้แล้วนะครับ live stream ก่อนหน้านี้ยองลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะฮะเข้าไปในช่องผมแล้วก็กดคำว่าที่วิดีโอเลื่อนลงมานะครับมันจะมี เขียนว่า Spider-Man Live อยู่เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าอันไหนแล้วแต่ไม่นานนะเดือนที่แล้วมั้งนะครับต้องเดือนที่แล้วดิเกมออกเดือนที่แล้ว
You know, looking at the dark days just behind us,
นี่ครับ พูดจนไอ้เจมมา อีกแล้วเนี่ย เจมแม่งน่ารำคาญ
most of the people involved faced consequences.
ผมขี้ เกียจฟังมันมาก นะฮะยังไงคลิปนี้ก็ฝากกด
Otto Octavius is in prison.
ไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกัน
Mayor Osborn resigned in disgrace.
คลิปต่อไปแล้วกันนะครับอืมกับสำหรับ Spider-Man นะฮะน่าจะเจอ
Escapees from Rikers continue to be rounded up. The remaining demons and Wilson Fisk's men are fighting over scraps.
อีกทีวันที่ยี่สิบสาม เลยหรือเปล่าอันนี้ ไม่แน่ใจ นะครับ ก็ใกล้แล้วนะวันนี้วันที่สิบสี่แล้วนะครับที่วันที่ลงคลิปคลิปนี้นะฮะ
But funny how Spider-Man has faced no repercussions.
อืม ให้มันบ่นเสร็จก่อนแล้วกันค่อยจบคลิปนะฮะ
Well, sure, you might say he saved us.
พูดมาก พูดมากแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวมา
But should saving all our lives really give him a mulligan on his long history of reckless behavior?
เล่นฟิลเลนนิ่ง โชว์ ผมจะบอกว่าผมเล่นนานมากเลยนะ
Tune in after this message for my answer.
เล่น ในพวก challenge อะ
Spoiler!
มันมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นครับเล่นไปประมาณครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นนะครับเล่นแบบเร่งรีบเลยนะเล่นแบบเร็วๆเลยนะครับเพื่อที่จะเจอ
No!
Taskmaster นะฮะเฮ้ยรู้งี้ผมเข้าไปใกล้ๆ Taskmaster ตอนมันถ่ายกล้องรอบนั้นดีกว่าผมไม่เคยไปนะเคยแต่ดู Easter egg คนเขาบอกไว้นะครับแล้วผมเพิ่งจะมาลองทำเพิ่งคิดออกนะฮะแล้วก็ตัดมาให้ดูนะครับโอเคยังไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ